สวัสดีจ้าเพื่อนโอ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ หน่อยหันไปหน่อย หมาก็อยากมีส่วนร่วม มาละมาละ ได้ข่าวว่า มีพวกเอ่อเคอรี่อ่ะมันดิ้นเหรอ <laughs> ทำไมกับชีวิตกูเนี่ยฮะดิ้นกันจังเลยอะพวกมึงอะ หืม จ้ะจูบจ้ะจูบจูบแม่รู้แล้วลูกแม่รู้แล้วคนเก่งนะ วันนี้ก็สโนตกนะคะไปเล่นมา หมาไปเล่นมา ทำไม อิจฉาชีวิตกูมากก็ ต้นไม้ไงมึงเข้าใจปะถือเชือกไป นะแล้วก็ผูกคอตายซะ <laughs> ไม่ยาก <laughs> แล้วนี่อีหน้าผีเกี่ยวอะไรกับมึงฮะ มันเกี่ยวอะไรกับมึงอีขอทานไม่ได้เกี่ยวเลยเสือกอะไรกับคลิปกูคะ ฮะกูจะบอกมึงให้ สิ่งที่พวกกูทำเนี่ยนะ แล้วก็พวกกูสะใจที่สุดเลยก็คือว่า ไม่ว่ากูจะทำอะไรออกมากันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรก็ตามเนี่ยนะหรือการใช้ชีวิตหรือการใช้ของอะไรก็ตามเนี่ย แล้วพวกมึงเนี่ยนะที่ชอบมาอวดรวยกันแล้วชอบไปเหยียดคนอื่นเขาเนี่ยสู้ฝั่งกูไม่ได้อ่ะกูสะใจมากเลยมึงรู้ปะ เออ อย่าเที่ยวได้ไปหาเหยียดคนอื่นเขาถ้าตัวเองยังกระจอกยังปรสิตอยู่ นะกูจะบอกไว้ให้ ไม่เอาอย่าทำนะแล้วเวลาโดนพวกกูเนี่ย เอาของจริงมาฟาดเนี่ยนะ เสียงสั่นเคอรี่นี่ดิ้นกันทั้งช่องเลยฮะ เป็นอะไรกัน เออ อยู่ดีๆเนี่ยไม่มีใครเขาว่าพวกมึงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปแกว่งปากหาตีนใครเขาเข้าใจไหมถ้าเกิดว่าชีวิตเราเนี่ยมันสู้ใครเขาไม่ได้เนี่ยหน้าก็ผีนะเออสันดานก็ไม่ดี แถมจนอีกต่างหากแต่ชอบไปดูถูกคนอื่นแล้วเวลาโดนของจริงเข้ามาเนี่ยมันก็จะออกอาการแบบนี้ล่ะค่ะนะพวกมึงเชื่อกูนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพยายามจะเทียบบารมีกันแตดแก๊งอีแตดแหลมของพวกกูกันนะเพราะแต่ละคนเนี่ยเขาเหนือกว่ามึงทุกคนจำเอาไว้จำใส่กะโหลกเอาไว้ ใช่ไหมลูกจำใส่กะโหลกเอาไว้นะ ถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยสู้ใครเขาไม่ได้เนี่ยอย่าริอาจ ไปเทียบบารมีหน่อแตดใครเขาเข้าใจไหม เห็นไหมลูกกูยังฟังเลยอะแค่นี้อีดอก <laughs>